ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเชิญทุกท่านร่วมพาเด็กๆ ร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ณ สโมสรรื่นฤดี ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ อ่า ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ เพราะฉะนั้นที่ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมกันทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะครับ ก็จะมีการแสดงบนเวที การแสดงกิจกรรมทางทหาร หรือจะเป็นของแจกของขวัญของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายครับ รวมไปถึงของอื่นๆอีกมากมายนะครับ คุณผู้ชมครับ พาเด็กๆน้องๆหนูๆไปร่วมงานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติกันได้เลยที่ ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่ณสโมสรรื่นฤดีครับ นะครับ ซึ่งเป็นกองทัพภาคที่สี่ครับ เขาจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นนะครับ หรือท่านจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า ครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ไปร่วมกิจกรรมวันเด็กกันได้เลยนะครับ ในงานเนี่ยบอกแล้วว่ามีการแสดงบนเวทีอีกเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงการแสดงกิจกรรมต่างๆของทหารครับ รวมไปถึงในเรื่องของการแสดงในเรื่องของ โชว์เครื่องบิน แล้วก็มีเครื่องบินให้กับเด็กๆได้ร่วมถ่ายรูปกันด้วยนะครับ แล้วก็รับของขวัญของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายครับ ร่วมกิจกรรมกันบนเวทีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในอำเภอเมืองของนครศรีธรรมราช หรืออำเภอใกล้เคียงครับ หรือท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวไทยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยครับ ไปร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติกันได้ที่กองทัพภาคที่สี่นะครับ ค่ายวชิราวุธ ณ สโมสรรื่นฤดี อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดนะครับ ที่จะมีเด่นๆก็คือตัวนี้คือเครื่องบินขับไล่นะครับ อันนี้ครับ จะมีการบินโชว์ด้วยของเครื่องบินขับไล่นะครับ เราไปดูรายละเอียดครับ ผู้ที่ขับเครื่องบินขับไล่นะครับ โดยเขาจะเริ่มนะครับ เริ่มออกจาก เครื่องบินขับไล่นี้นะครับ อยู่ที่ค่ายของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่ กองบินเจ็ด สุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนะครับ โดยออกจากที่กองบินเจ็ดเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาที่ กองบินห้าหกก่อนนะครับ กองบินห้าหกอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อยู่ด้านหลังของ สนามบินนานาชาติหาดใหญ่นะครับ อันเนี้ยเฉพาะชาวไทยนะครับ นะครับ ชาวไทยนะครับ ส่วนชาวต่างชาติเนี่ยไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความมั่นคงทางทางการทหารนะครับ ต่างชาติไม่สามารถเข้าชมได้นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาหลังจากเสร็จที่บินโชว์ที่กองบินห้าหกเสร็จเนี่ยก็จะไปที่ทรพสองทรพสองก็คือทหารเรือภาคที่สองนะครับอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะไปที่บ่อทองบ่อทองก็คือค่ายอิงคยุทธบริหารอยู่ที่จังหวัดปัตตานีครับหลังจากนั้นก็ไปที่สสอตสี่ก็คือ ศูนย์สนับสนุนทางอากาศโดยตรงที่สี่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็กลับไปที่บนเจ็ดก็คือไปที่กองบินเจ็ดที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทีนี้ผู้ที่ขับเครื่องบินขับไล่อันนี้นะครับชื่อชื่อเครื่องบินว่าเครื่องบินกริปเพนครับ นะครับเครื่องบินนี้ครับนี่ที่อยู่ด้านหลังของนักบินนะครับนี่คือเครื่องบินกริปเพนนะครับ ซึ่ง ขับเครื่องบินโดยนาวาอากาศตรีชาติกล้านกเอี้ยงทองครับตำแหน่ง นายทหารการศึกษาโรงเรียนการยุทธทางอากาศ ศูนย์การสงครามทางอากาศรักษาราชการรักษาการนะครับรักษารักษาราชการนักบินประจำหมวดบินหนึ่งฝ่ายยุทธการฝูงบินเจ็ดศูนย์หนึ่งกองบินเจ็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ซึ่งนักบินท่านนี้ครับมีอายุสามสิบสองปีครับ นะครับความสามารถนี่บอกเลยว่า ความสามารถล้นเหลือครับนะครับซึ่งภูมิลำเนาเดิมของนักบินท่านนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มาเป็นทหารนะครับก็ถือว่าความสามารถของนักบินท่านนี้ครับ สุดยอดเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะครับไปร่วมชมกันได้เลยนะครับที่ ของค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีการบินโชว์ด้วยนะครับแล้วก็ที่กองบินห้าหกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็จะมีการบินโชว์ด้วยโดยนักบินท่านนี้นะครับนาวาอากาศตรีชาติกล้านกเอี้ยงทองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวให้ดูแผนที่นะครับอันนี้คือทั้งประเทศในเรื่องของการจัดตั้งแสดงอากาศยานนะครับของกองบินต่างๆทั้งประเทศทั่วประเทศไทยนะครับรวมไปถึงฝูงบินต่างๆด้วยต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ค่ายทหารต่างๆที่มีการบินโชว์หรือการโชว์เครื่องบินในรูปแบบต่างๆตรงนี้นะครับย้ำว่าชาวต่างชาติไม่สามารถที่จะเข้าชมได้นะครับชาวต่างชาติไม่สามารถเข้าชมได้ครับเพราะว่ามันเป็นความมั่นคงภายในครับ นะครับ ชาวต่างชาติไม่สามารถเข้าชมได้นะครับเฉพาะชาวไทยเท่านั้นครับที่สามารถเข้าชมได้นะครับในค่ายทหารนะครับส่วนชาวต่างชาติเนี่ยไปดูตามสถานที่ต่างๆที่เป็นของ สวนสาธารณะหรือจะเป็นสถานที่ของเอกชนอื่นๆหรือราชการอื่นๆที่เขาจัดนะครับยกเว้นทางการทหารเนี่ยต่างชาติไม่สามารถเข้าเข้าชมได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความมั่นคงภายในนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่เป็นชาวต่างชาติหรือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่คือเรื่องของการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ ที่ ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ อย่าลืมครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สี่โมงเย็นนะครับ การแสดงบนเวทีมีเยอะแยะมากมาย พร้อมรับของขวัญของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายครับ พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมทางการทหารอีกเยอะแยะมากมาย ให้กับเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ได้ร่วมรับชมกันนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ งานวันเด็กแห่งชาติอีกที่หนึ่งนั่นก็คือที่ กองทัพภาคที่สี่ ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ สโมสรรื่นฤดีครับผม